ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ การยกยอนะครับ หมายที่เดิมนะครับ หมายเด็ดนะครับ ที่เดิมครับ เดี๋ยวพาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ว่าการยกยอกลางคืนนั้นจะเป็นยังไงจะติดดีไหมนะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอ้
ปลานี้มีรุด30 กิโลหรือ50 โล
30 กิโล
30หรือ50หรอไป ห้าก็เมื่อตัวกระตึกเลย ไหน พักกันเมื่อก่อน
ตาจะกลับแล้วนะครับ
เมื่อยละ
<laughs> ขอดูหน่อยนะครับ โอ้ สดๆครับผม ดูเอาครับ โอ้ สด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  โอ้ปลาตกต้องเก็บให้เขา <laughs> ตกแล้วตกอีกตกแล้วตกอีกโอ้ย
ปลาไหล
เข้าไป
ลึกเลย มาเนี่ยอยู่หันเราได้
เต็มถังครับ
เออก็มาฮอดนี่
ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะครับมืดครับผม
มันมืดแจ้ง
จริงๆมันต้องให้คนยกยอนะครับเปิดไฟนะครับให้ตากล้องเปิดนี่มัน ภาพไม่ค่อยดีนะครับ
ใหญ่ไฟเปิดที่
ติดทีมันหมานนะครับบางทีก็ได้นะครับเป็นโล2 โลอยู่นะครับ
นั่นน่ะ
ในถุงที่เก็บไว้ได้เยอะแล้วครับ มีแต่ปลากระมังนะครับไซส์ขนาดฝ่ามือนะครับ ยังสดๆนะครับใส่ถังน้ำแข็งไว้ หาซื้อน้ำแข็งแทบไม่ทันนะครับวันนี้ค่ำเกินนะครับ ปลากระมังปลากระบอกนะครับ
ใช่ต้น
โอ้โห
เขาถ่ายด้วยหุ่นนัก
ดูชัดๆครับผม
เห็นเป็นตัวปลาอยู่ว่าล่ะ
โอ้ได้เยอะมาก
เป็นที่ไข่น้ำ
<coughs> โอ้หลายโลนะนี่ <laughs> ถึงขั้นหาม2 คน หมายนี้ก็ถือว่าเด็ดนะครับ ครับผมก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางให้กับตัวเองนะครับสำหรับ คนที่ชอบนะครับทางด้านการยกยอนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ พามาดู ใกล้ๆนะครับ
ทางนี้ก็เอาฟางได้มัดไว้
ส่วนมากก็จะเป็นปลากระมัง ปลากระบอกนะครับ <laughs> โอ้ <laughs> พี่ลึกพี่ลือเคยเห็นอยู่พี่น้อง เบิ่งเอาแน่ นี่ก็เป็นยอใหญ่นะครับยอใหญ่อีกอันหนึ่งนะครับ อยู่ไกลจังเดี๋ยวซูม บางทีมันหมานก็ได้ ตักทีก็โล2 โลอยู่นะครับ
เออ ปลาไปเสื้อถังอยู่รถฮะ
ปลาถ้ามันจะขึ้นมาจริงๆมันก็แทบจะไม่กลัวแสงไฟนะครับ เพราะว่าปลามันกำลังห้าว น้ำมาใหม่นะครับ ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับในการหากินนะครับช่วงนี้นะครับ ก็ หมดหน้านี้สักพักก็คงจะพากัน ทำนานะครับ นี่มันฝนเพิ่งมานะครับน้ำแรกนะครับก็เลย ปลาค่อนข้างจะขึ้นเยอะอยู่นะครับ เป็นพื้นที่แคบๆนะครับไม่ใช่ว่าเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่หรืออะไรนะครับเป็นเหมือน แม่น้ำนะครับมันมี เป็นทางหลงเข้ามานะครับ ปลามันก็มาวนอยู่ตรงนี้นะครับ ตักเสร็จก็จะมีที่ใส่ประมาณนี้นะครับเป็น ถุงตะข่ายนะครับสีเขียวยาวๆนะครับ เป็นที่พักปลานะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเอากลับบ้านนะครับ
ลายตี้ ตลาดเอามาอีกอยู่บ่
ดูเอาครับท่านผู้ชมครับใส่ ถังน้ำแข็งไม่ได้นะครับ ต้องเอาวางไว้ท้ายรถกระบะอย่างนี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมบอกแล้วครับไม่ผิดหวังครับ ตามช่องนี้นะครับ ชอบก็ดูกันไปยาวๆครับอยู่ด้วยกันนานๆครับผม ชอบสาย ทางน้ำนะครับยกยอ เป็นปลากระมังปลากระบอกนะครับทางนั้นเลยนะครับ นี่ครับผมติดอีกแล้วครับเหมือนสอยดาวเลยนะครับดูเอาครับโอ้โห ปลากระมัง
เฮ้ยมันละอ้อได้ตุ้ม เออมันติดข้าวคุณพี่จ๋า
เฮ้ยตัวนั้นปลากานี่หว่า
อันนี้มาแล้ว
มีปลากาด้วย
สะดุ้งบอกว่าครับสะดุ้งใหญ่บอกสลิดเอาเงินห่าง
โอ้เอาเป็นเอาครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อ
ห้ามเจ้าผู้เดียวนะบอก
ไปหายกใสตึกใสก็ได้ครับช่วงนี้ครับน้ำมันเข่าตาม หน้าทอนะครับเนาะ ไปยกได้ครับ เฮ็ดตัวโยนอยู่ครับนักเติบอยู่ด้วย โตซ้ำฝ่ามือครับ
สลิดมาคอนมามองเดียวกัน
ไซส์นี้ประมาณ3ตัวโลนะครับ3ตัวโลน่าจะได้นะครับไซส์นี้
โอ้มันขั้นข้าวบ่นางจ้ะนาง
ปลาน้อยไม่ธรรมดา
ครับผม เดี๋ยวมาดูปลาเขานะครับได้ยินเขาว่าเจ้านี้ได้ปลาเขา ยกให้ดูหน่อยได้ไหมครับตัวประมาณกี่กิโลโอ้โห โอ้ กิโลครับนี่
โย2 กิโลครึ่งนี่เป็นไอเสีย
2 โลครึ่ง โดยประมาณเนาะ โอ้ใหญ่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ของแท้นี่ใหญ่นะครับ นี่ดูในกล้องยังขนาดนี้เนาะ
อันนี้มันตัวเล็กนี่ถ้ามันตัวใหญ่ 5-6 โลหมดแหละ
ออกดำๆหรือเปล่าไม่ใช่ปลาน้ำเงินเหรอ ปลาน้ำเงินก็คู่แฝดกันนะกับปลาขาว
ปลาขาวมันอยู่ในน้ำนี้
ปลาขาว
มันอยู่ในน้ำ
ปลาขาวหรือปลาขาวนะครับ ทางภาคกลางบางคนก็เรียกปลาขาวเหมือนกันกับทางอีสานครับบางคนก็ปลาเขานะครับ โอ้โห ดูครับสดๆครับโดดตะพื้ตะพือ
เยอะแยะ
โอ้
อ้าว
ได้การเลยเยอะ
ปลาน้ำแดง
<laughs> ปลาน้ำใหม่ครับผมมาใหม่
ธรรมดายุคโควิด
ไปเสี่ยงโควิดในเมืองทำไมครับ นี่อีสานบ้านเราเยอะแยะ ไม่อดกินนะครับ น้ำมาเราหาปลากินได้ครับผม
อีสานบ้านเฮาก็สบาย
ครับผมนั่นก็คือเป็นภาพบรรยากาศทั้งหมดนะครับสำหรับการยกยอในค่ำคืนนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับผมต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าชื่นชอบก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปที่ผมจะ ลงในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในการทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ปลาไปเยอะอยู่นะครับ ได้ปลาไปเยอะอยู่ของผมก็ได้ราวๆประมาณร้อยกว่าโลนะครับ คนที่เขาได้เยอะที่สุดนะครับหมานที่สุดนะครับในค่ำคืนนี้นะครับถึงขนาดกับรถปิกอัพหน้าเงยเลยนะครับก็เต็มนะครับเต็มกระบะเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าตันนะครับ ก็คาดเดาอาจจะอยู่ที่ตัน7ตัน8ครับขอไปตัน7ตัน8เห็นจะได้นะครับเกือบ2ตันนะครับคนที่เขาได้เยอะนะครับก็เป็นปลา น้ำมาใหม่นะครับ ก็คนที่ชื่นชอบในการตก ปลาหรือว่ายกยอนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
รักอายเขามาได้หลายหลาย
ที่สองบ่อน
เอา อันนั้นมา จำที่ไว้ เป็นมาสกุ